insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เสรีพิศุทธ์ ร่ายยาวศึกซักฟอก ดักคอบิ๊กตู่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ นายกครบ แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญ อยู่ต่อไม่ได้ ขู่ดำเนินคดีทั้งประยุทธ์และพรรคร่วม เย้ย เซลล์สมองน้อยกว่าหมู เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย อภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าพลเอกประยุทธ์จะดำรงตำแหน่งครบ แปด ปี ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถ้าพลเอกประยุทธ์พยายามอยู่ต่อ ฝืนดำรงตำแหน่งนายก วิกฤตประเทศจะเกิดขึ้น ประชาชนไม่มีใครยอมรับ ถึงวันนั้นพลเอกประยุทธ์รับผิดชอบไหวหรือไม่ ถามว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าถึงวันนั้นหากพลเอกประยุทธ์ไม่ยอม ก็คงมีอะไรเกิดขึ้นให้ทุกคนได้เห็น และรับรู้กันในวันนั้น ถ้าจะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ต้องร่วมมือกันโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์แต่หากไม่สำเร็จ พรรคร่วมรัฐบาลต้องรับผิดชอบกับการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์ด้วยเช่นเดียวกับสภาที่ต้องร่วมรับผิดชอบกับการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ ต้องดำเนินคดีอาญาพลเอกประยุทธ์และผู้ที่เกี่ยวข้อง พลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เป็นนายกกู้เงินมาแล้วรวม สิบ ล้านล้านบาท กู้มากกว่านายกทุกคน ส่วนการจัดงบประมาณของพลเอกประยุทธ์นั้น จัดสรรให้แต่กองทัพและทหาร จนลืมว่าประชาชนจะมีกินมีใช้อย่างไร เมื่อไม่มีกินไม่มีใช้ ก็ต้องกู้หนี้ยืมสินจนเป็นหนี้ ฆ่าตัวตาย งบประมาณกระทรวงกลาโหม ตั้งแต่ปี สี่เก้า ถึง หกห้า มีงบเพิ่มขึ้นมาตามลำดับ โดยนำไปก่อสร้างสิ่งไม่จำเป็น ปล่อยให้เครือญาติเข้ามาประมูลงานก่อสร้างในกองทัพ ใช้เงินภาษีประชาชนซื้อรถถัง เรือดำน้ำ เครื่องบิน เวลาซื้อก็ซื้อเครื่องมือสอง ทำให้ตกบ่อย เพราะไม่มีมาตรฐานสมองพลเอกประยุทธ์มีแต่ซื้อไม่คำนึงถึงคนไทยว่าจะมีกินหรือไม่ ถ้าเป็นเงินตัวเองจะซื้อไปไม่มีใครว่า แต่นี่คือภาษีประชาชน พี่น้องรากหญ้าลำบากทุกข์ยาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้ภาษีประชาชนไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ โดยกองทัพบกใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทกองทัพเรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท กองทัพอากาศ เก้าพันหกร้อย ล้านบาท รวม สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ